เบิ่งหมาเคียด พี่จอด แย่งจานเขามันออกนะ ถ้าแม่อยู่ใกล้ตีแม่โลดได้น่ะหยุมหัวเลยเลยเก่งคักเฮ้ย ปานคนบ่ได้มันหูคือหยังมัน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 สวบอ้ายน่ะเห็นบ่ปะ สวบดังอ้ายได้ล่ะ <laughs> สวบแบบหยอกนะ ตีแม่คักหมอยน้อยพุ่นน่ะพุ่นนี่ นอนเตียงคือกันเด้นอนเตียงน้ำพอพุ่นน่ะ เพอสิหงายท้องร้องอีต่ำโลดเด้ เอา เอา กิ้งขลอมขลอมเนาะแท้ ตลกตลกหมาหน่อยตัวเนี้ย หันหน้ามาจอด จอดหันหน้ามา บางที หมาขี้ดื้อเว้ยเป็นนั่นน่ะหมาขี้ดื้อ หาแนวกวนหมู่เลย แม่นอนก็บ่ได้เด้อ ที่สองที่สามเนี่ยจะว่าแม่ฝ้าวนอนนั่นแหละ ถ้าเพิ่นนอนหลับแล้วเพิ่นตื่นขึ้นบ่กวนห้องว่าสั่นได้อยากออกบ้านเคาะประตูเติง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 บ่สนใจละ นิสัยบ่ดีบ่คือพี่แจ็คเด้พี่แจ็คมันบอกแม่ น้อยๆนี่เบิ่งเด้อว่าขี้ดื้อไง จอดนั่งลงเร็ว ดูหมาขี้ดื้อนอน นั่นมันกระป๋องอาหารแมวนะจอดเนาะ